안녕하 세 요
안녕 하 세요
สวัสดีค่ะ ชอนหนึ่งเอิญค่ะ
<laughs> พูดผสม
อืม
อ่ามิวค่ะ
อุ๊ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ เราอยู่ที่นี่กันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เรามาทำอะไรคะ
อ่ามาเรียนต่อปริญญาโทค่ะ
ค่ะวิมาทำอะไรคะ
มาเรียนต่อปริญญาเอกค่ะ
ค่ะ เราก็มาเรียนต่อปริญญาโทเหมือนกันนะคะ พวกเรามาที่นี่ด้วยทุน GKS นะคะ ซึ่งชื่อเต็มก็คือ Global Korean Scholarship นะคะ ซึ่งเป็นทุนที่
อ่ามอบให้เราแบบว่าเรียนอ่าฟรีนะคะในทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเลยค่ะ
ก็เป็นทุนที่รัฐบาลเกาหลีเนาะให้กับ
ต่างชาติ
ประเทศที่กำลังพัฒนาปะ ก็จะมีหลายหลายหลายประเทศทั่วโลกนะคะ เราก็จะมีเพื่อนจากหลายประเทศมากไนจีเรีย มองโกเลีย อะไรอย่างงี้ก็มา มาทุนนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งทุนนี้ก็ให้อะไรบ้างคะ
เอ่อให้ค่าเครื่องบินนะคะแบบไปกลับเลยแล้ว
รอบเดียวนะอืม
รอบเดียว
รอบเดียว
แล้วก็
แล้วกลับระหว่างทางเขาไม่ให้นะเราต้องจ่ายเอาเอง
ใช่เขาไม่ให้แต่เอง อืม รอบเดียว
อ่าแล้วก็ค่าเรียนภาษาก็คือเรามาที่เนี่ยก็จะมีแล้วเขาจะมาให้ให้มาเรียนภาษาก่อนก็คือมีค่าเรียนภาษาเกาหลีด้วย
อืม
แล้วก็ค่ากินอยู่ของเราค่าประกันแบบว่าประกันชีวิตตอนที่เราอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ค่าตั้งรกรากด้วยแบบว่าการมาถึงครั้งแรกก็จะได้ค่าตั้งรกรากในการแบบซื้อของแบบที่นอนผ้าห่มเอ้ยไม่ใช่ที่นอนหมายถึงว่าผ้าห่มแบบว่าเออทุกอย่าง
อืม ใช่อะทุกทุกอย่างที่เราไม่มีมา เขาก็จะอยู่ในนี้
ใช่ใช่
ซึ่งเขาจะให้แสน
สอง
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 แสน
แสน
แสนเออ
วอนนะคะ
สองแสนวอน ซึ่งเงินเดือนคือหนึ่งล้านวอน ซึ่งในนี้จะรวมถึงค่าหอด้วยนะคะ ค่าหอจะหักจากหนึ่งล้านวอน ตอนนี้เราก็เรียนภาษากันอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าคนที่มีโทปิกเกินห้าไม่ต้องเรียนภาษา
เกือบห้า
ก็คือจะเรียนโทเรียนเอกได้เลย แต่ว่าถ้ายังไม่ถึงก็จะให้เรียนภาษาก่อนหนึ่งปี โอเค แล้วก็จะมาพูดถึงการสมัคร การสมัครมันก็จะมีระดับป ปตรี ปโท ปเอก แล้วก็พวก researcher อะค่ะ ซึ่งปตรีเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้อมูลเป็นยังไง
ก็น่าจะคล้ายๆกันเอกสารที่เตรียมมา
คล้ายๆกันเหรอมั้งเออ แล้วก็ researcher ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็จะมารีวิวของปโท แล้วก็ปเอกนะคะ ซึ่งการสมัครของ GKS จะมีสองรูปแบบก็คือสมัครผ่าน Embassy Track ก็คือสมัครผ่านสถานทูตของประเทศเราประเทศไทย แล้วก็อันที่สองคือสมัครผ่าน University Track ก็คือผ่านมหาลัย
โดยตรงเลย
ซึ่งเป็นมหาลัยในเกาหลีที่เราจะเลือกเรียนเราต้องส่งเอกสารมาให้เขาอ่ะ เอกสารที่ต้องมีนะคะ ก็จะมีอยู่ใน
อันนี้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้
แง่ไม่เห็นเดี๋ยวเราแปะไว้ให้แล้วกันนะคะ ก็จะมีอยู่ เดี๋ยวจะแปะให้ ซึ่งที่สำคัญก็คือใบสมัคร ในใบสมัครเนี่ยก็จะมีอยู่แปดฟอร์ม แปดฟอร์ม ฟอร์มแรกก็คือข้อมูล
ส่วนตัว
ส่วนตัว ชื่ออะไร มาเรียนต่ออะไร ซึ่งถ้าเกิดเป็นใน part เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังเนาะว่ามันให้เลือกยังไง มีใบสมัครแล้วก็มี personal statement ก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเองนะคะ อันที่สามก็คือ study plan study plan ก็คือ
ว่า
เราจะมาเรียนอะไรบ้าง
เรามาเรียนแล้วอะ มาจะมาเรียนอะไรแล้วก็แบบอยากทำงานวิจัยแนวไหนถ้าสมมติเป็นทางสายวิทย์นะแต่ว่าเราก็ถ้าเป็นทางสายภาษาหรือสายสังคมนี้ก็อาจจะเป็นพูดถึงเรื่องว่ามาเรียนเกี่ยวกับอะไรอยากจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับ
อืม
เหมือน
ที่เกาหลีอ่า
วัฒนธรรมอะไรแบบนี้
เหมือนตรงนี้จะเป็นจุดขายของเราที่ทำให้เขาเลือกเราเออ
ใช่ อืม ใช่
ส่วนเทคนิคอะไรต่างๆ ก็จะมีใน Google นะคะ มีเยอะมาก ไป search ดูได้ใช่
มีคนรีวิวเยอะมากจริงๆ
ใช่ใช่
ซึ่งถ้าถ้าเอาของเราเราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยคนอื่นหรือเปล่า
ทุนนี้
โอเค
เรามาทำเพราะอะไรนะ
แก้บน โอเค โอเค อันที่สี่ก็คือ research proposal อันนี้ปอโทปอเอกไม่ต้องมี แต่พวกที่เป็น researcher ต้องมีนะคะ อันที่ห้าก็คือ recommend letter of recommendation ก็คือจดหมายรับรอง ซึ่งจะเป็นจดหมายรับรองจากอาจารย์ของเราที่เหมือนคนที่รู้จักเราที่อยู่
อาจจะเป็นอาจารย์เออ
อืม
ที่ไทยเนาะที่แบบเหมือนรับรองให้ได้ว่า เราเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบมีความสามารถด้านนี้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งการใช้อะมันแล้วแต่ที่ว่าว่าจะใช้กี่กี่อัน
อืมใช่
บางมหาลัยเอา recommend สองสองอาจารย์
อืม
บางมหาลัยเอาหนึ่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนต้องไปดูในเอ่อเว็บมหาลัยอีกทีแบบบางทีเขาประกาศในตัวหน้าหน้าเว็บของ Study in Korea ก็จริงแต่ว่าบางทีเราต้องเข้าไปดูกดไปดูที่มหาลัยด้วยว่า
หน้าเว็บมหาลัย
ใช
มหาลัยอะต้องการกี่คนเพราะว่าอย่างแบบบางคนเขาส่งสองแต่ว่าอย่างของมิวก็คือส่งมาแค่
่
อันเดียว
คนเดียวอาจารย์คนเดียว
ใช่
นี่ของเขาก็อันเดียว
เออส่งอันเดียวแต่ว่าตอนที่ส่งผ่าน
อืม
Embassy Track อะเขาเอา
Embassy
copy ตัวเนี้ยสามอัน
ใช่ แต่ว่าแค่จากอาจารย์หนึ่งคนต้องเออเดี๋ยวเราจะไปบอกรายละเอียด
เออ อาจารย์คนเดียวเออเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีโอเค เสร็จแล้วอันต่อไปก็คือ เอ่อ letter of invitation อันนี้จะเป็นเฉพาะ research เราไม่ต้องมี แล้วก็ assignment จี เค เอส application อ๋อ agreement คือเหมือนเป็นข้อตกลงเบื้องต้นที่เราต้องเซ็นยอมรับ
ว่าเราไม่ได้มีลูกไอ้พวกนั้นเปล่า แบบมีฐานะ
มาอันนั้นจะเป็นอันที่แปดเออ เหมือนเซ็นว่าแบบทุนนี้มีแบบนี้แบบนี้นะ
อาใช่
condition นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเรา
อืม
เออยอมรับ
ยอมรับในเบื้องต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่า
เรายอมรับไหม
อ่า
แบบสามารถเปิดเปิดเผยข้อมูลของเรากับทางทุน
แต่มันเป็น
อ่าใช่ใช่อะไรประมาณนี้
ได้อะไรประมาณนี้
แต่มันเป็นทุนให้เปล่าอะ มันไม่ได้มีเงื่อนไขว่า เฮ้ย คุณจบมาแล้วต้อง
ต้องใช้
อ่าใช่
กลับมา
ทุนเออ
ใช่
ทำงานให้เขานะ
ไม่มี
ไม่ เออ
แล้วก็อันที่แปดจะเป็นประเมินสุขภาพเบื้องต้น แบบว่าเราไม่มีโรคนี้โรคนี้โรคนี้ก็ติ๊กไปนะคะ
อืม อันนี้คือเราติ๊กเองได้เลยนะคะไม่ต้องแบบไปหาหมอนี้
ใช่ไม่ต้องหาหมอ
ใช่อันนี้แค่ขั้นแรก
อืม
แต่ว่าถ้าผ่านรอบ สอง รอบ สาม ไปก็จะมีขั้นให้ตรวจสุขภาพไปอีกอืม
ต้องตรวจละเอียดอืม ซึ่งต่อไปก็คือ transcript transcript ใบปริญญา แล้วก็ transcript เนาะ
อืม
ถ้าสมัครปอโทก็ใช้ของปอตรี ถ้าสมัครปอเอกก็ใช้ของปอ
ป. เอกก็ใช้ทั้งตรีและโท
อ๋อใช้ทั้งสองอัน
อืม
ใช่
แล้วก็จะมีใบรับรองสัญชาติของเรากับพ่อและแม่
เอ้ย อืม
อืม อันนี้ไปขอได้จากอำเภอเปล่า?
แต่ว่า อ่า
อ่า โอเค เดี๋ยวเอาทีละอัน
อา
เออ เดี๋ยวนะ
ถ้า
มีใบรับรองสัญชาติ
ถ้าสมัยเนี้ย คือถ้ายังเป็นอย่างคือไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่ต้องเกิดก่อนปีอะไรหรือเปล่าเหมือนที่ประเทศไทยตอนเนี้ยคือถ้าเป็นเด็กที่เกิดหลังจากปีสองห้าสามห้าหรืออะไรประมาณเนี้ยแบบว่าสามารถขอ
มันจะมีใบเกิด
ขอใบเกิดเป็นแบบภาษาอังกฤษได้เลยขอได้
เป็นภาษาอังกฤษได้ใช่
อืม
โดยตรงที่อำเภอแบบทุกที่เลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นอำเภอที่เราเกิดที่นั่น
ใช่
อา
ก็ได้แบบว่า
ใช่
ใช่ ๆ ขอต่างจังหวัดได้ใช่
ที่ไหนก็ได้แล้วก็
ของเราอ่ะใช้ทะเบียนบ้าน
อืม
ซึ่งในทะเบียนบ้านมันจะมีชื่อเราใช่ปะชื่อพ่อชื่อแม่
มีชื่อพ่อ ชื่อแม่แล้วก็มีสัญชาติ
แล้วในนั้นอ่ะจะมี nationality ของพ่อกับแม่ด้วย
ใช่ใช่เออใช่แบบต้องเป็นเอกสารที่มีทั้งเราพ่อแม่แบบครบ
ใช่ใช่แนะนำให้ไปขอทะเบียนบ้านที่ที่อำเภอไม่ต้องไปแปลเองเพราะว่า
ใบเดียวจบ มันเปลืองเงิน <chuckles>
เหมือนน้องที่ไปด้วยกันอะแปลเองแล้วมันผิด
เออใช่เสีย
เออก็จะไม่
ใช่
เวลาด้วยเสียเงินอีก
ผ่านใช่
เออ
อะไรอย่างงี้
เสร็จแล้วก็จะเป็น
อย่าลืมพูดเรื่องรับรองเอกสารนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปรับรองเอกสาร
<chuckles>
<laughs> ก็จะมีอะไรอีกนะ คะแนนคะแนนภาษาคะแนนภาษาอังกฤษ
อืม
คะแนนภาษาเกาหลี ซึ่งอันเนี้ยเป็น
เขาไม่ได้ request แต่เหมือนปีสองศูนย์สอง
ใช่เป็น optional
เออ
สี่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะ request TOPIK แล้ว
อ๋อเริ่ม
อ่
หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่
ปีถัดไป
า
ใจต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละปีอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อโอเค แต่แต่ว่าตอนที่เราสมัครอะเนาะมันเป็น optional แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นพวกเอกสารที่เราเคยตีพิมพ์
ใช่ ๆ
หรือว่าใบ cert ต่างๆที่เราเคยได้รับ cert เหมือนเราแบบไปลงคอร์สอะไรแล้วเรามีใบ cert อย่างเงี้ยก็เอามาแนบได้
อืม
ควรจะแนบให้เยอะ
ก็เป็น
ๆเพราะว่าแบบมันจะเป็นเหมือนการแสดงว่า
เป็น optional เหมือนกัน
เฮ้ย คุณมีประสิทธิภาพด้าน เหมือนสมมุติถ้าเราเรียนวิทย์
อืม
ใช่ไหม เราก็จะมีแบบ เฮ้ย คุณเคยไปงานวิทย์ เอ่อ งานสัมมนาอันนี้
อืม
ๆ ๆมานะ
อืม
เขาก็จะดูเหมือนเป็นการเพิ่มคะแนนให้ตัวเองใช่
เหมือนประสบการณ์อะเนาะเออเสร็จแล้วก็สำเนาพาสปอร์ต อันนี้คือสิ่งที่ต้องใช้นะคะ แล้วก็เอกสารทุกอย่างที่ต้องใช้ที่ออกจากหน่วยงานต่างๆอะอย่างเช่นทรานสคริปต์หรือว่าทะเบียนบ้านที่แสดงสัญชาติสำเนาพาสปอร์ต
อืม
ต้องเอาไปรับรองก่อน ซึ่งการรับรองต้องรับรองสองที่ ที่แรกคือไปที่กงสุล กงสุลก็คืออยู่ตรงแจ้งวัฒนะ
ใช่อยู่ที่แจ้งมี
ได้มัน
มันมี
มัน
ตอนนี้
คลองเตย
มี
มันมีสองที่เป็นแบบที่
ด้วยเออ
เอ็มอาร์ ที คลองเตย
อา แล้วมันก็มีที่อันนั้นเหมือนเพิ่งเปิดใหม่พวกแบบ เอ็ม บี เค
อ๋อใช
อ่
ใ
่ๆมี
า
ช่แต่ว่าคิวก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง
มีมี ซึ่ง อันเนี้ยแนะนำเลยว่าถ้าเราจะสมัครให้เราเตรียมเอกสารพวกนี้ไว้แล้วก็ไปรับรองไว้ก่อน
ใช่คือถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบยังไม่ถึงช่วงเวลาสมัครก็จริงก็ให้ไปจองแล้วก็ทำอันนี้เลยเพราะว่าถึงใช่มันมันจะคิวยาวมาก
คิวยาวมาก คิวยาวแบบข้ามเดือนสองเดือนเลยอะเออ
ใช่ แบบถ้าใครแบบเหมือนเหมือนเพิ่งเปิดเงี้ยแบบว่าทุนนี้เพิ่งเปิดแล้วแบบจะคลิกเข้าไปกดดูก็คือต้องเป็นเดือนหน้านะถึงจะได้ไปรับรอง
ไม่ได้แล้ว ใช่ใช่ไม่
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เหมือนที่ เอ็ม บี เค อะมันมีให้ walk in แต่มันก็จะมีจำนวนจำกัดเหมือนที่เขาไปวันนั้นแบบ
เออ
อ่าใช่ใช่แต่ต้องไปเช้ามากๆแบบอย่างเราเคยเคยไปที่แบบรับรองเอกสารที่กงสุลแจ้งวัฒนะก็
รับแค่ยี่สิบ คนซึ่งถ้าเราเออใช่
อืมอืม
คือ ต้องไปถึงตีห้าถึงจะแบบว่าได้ walk in เพราะว่าไม่งั้นน่ะคิวมันก็จะเต็มแล้วเขาก็จะไม่ให้อะไรอย่างงี้
โอ้โห walk in เราก็บอกเลยว่าอันนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากแผ่นหนึ่งสองร้อยเท่าไหร่นี่แหละเออสองร้อยกว่าบาทเออแผ่นนะ
เออ สองร้อยห้าสิบเออ ประมาณนั้น ต่อ หนึ่ง แผ่น
ไม่ใช่แผ่นด้วยหน้า
อาใช่
เออซึ่งแล้วก็เอกสารอันเนี้ยใช้เวลาในการรับรองค่อนข้างนานแต่ถ้าเกิดเอาเอาเดี๋ยวนี้เลยแบบรอรับเลยอะมันจะแพงขึ้นไปอีก
อืม
อืมรู้สึกว่าสามร้อยห้าสิบ
อืม
ถ้าเกิดว่า อ่า รอรอให้เขาส่งไปรษณีย์จะประมาณ
รับเลย
สองร้อยห้าสิบ ต่อแผ่น
อ่าใช่แล้วก็
อืม
เสร็จจากการรับรองที่กงสุลต้องไปรับรองที่สถานทูตเกาหลี
อืม
อืม
สถานทูตเกาหลีอยู่แถวเดอะสตรีทรัชดา
เออ
อือ ๆ
อืม ซึ่งอันเนี้ย walk in ได้ คนไม่เยอะ ไม่ต้องจองคิวแผ่น
แล้วก็รับได้เลย
ใช่ รอรับได้เลย
ใช่
แล้วก็
ร้อย กว่าบาท
ร้อยกว่าบาทไม่แพงเท่า เหมือนเขานับเป็นชุดด้วยนะอันเนี้ย
อา
ทรานสคริปต์เรามีสองหน้าใช่ปะ กงสุลน่ะ
ชุดเดียว
นับเป็นสอง สอง สองแผ่น แต่ว่าสถานทูตเกาหลีนับเป็นหน้าเดียว อืม อันนี้ก็ที่เราต้องทำสำคัญมาก
ใช่
เอกสารเยอะ เสร็จแล้ว
ก็ต้องไปรับรองที่กงสุลก่อนแล้วค่อยไปที่สถานทูตนะ
สถานทูตใช่ สองที่ จำเป็นมากๆ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสมัคร ก็จะอย่างที่บอกไปว่ามีสมัครสองอัน สมัครผ่านสถานทูตไทย สถานทูตเกาหลีในประเทศไทย กับสมัครผ่านมหาวิทยาลัย
อืม
เอาสถานทูตก่อน สถานทูตก็คือเอกสาร เอกสารทั้งสองอย่างอะ
เหมือนกัน
ทั้งสองอันเตรียมเหมือนกันหมดเลย อืม
แต่ว่าสถานทูตต้องก๊อบปี้เป็น สาม ชุด
ใช
ที่ ที่ปีนี้สมัครอะนะ
่
สาม ชุด เพื่อให้เหมือนแบบกรรมการเขาน่าจะแบบส่งให้กรรมการที่สถานทูต แล้วสมมุติถ้าเราผ่านเขาก็อาจจะส่งมาให้ เอ็น ไอ ไอ อีดี
อ๋อคือ
แล้วส่งให้ มอ อะไรแบบนี้อืม
ปีเนี้ยมันเป็นโควิด เขาก็เลยให้ส่งแค่ตัวก๊อปปี้ชุดเดียวไปที่สถานทูตก่อน
ใช่ อืม ใช่
ถ้าผ่านค่อยส่งตัวจริงไปเพิ่ม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะต้องใช้ recommend อันเดียวกันเนี่ย สามสามชุด
สาม ใช่
ซึ่งในแต่ละอันอะต้องปิดซอง
ใช่ ก็ต้องบอกอาจารย์สมมุติถ้าแบบให้อาจารย์เป็นคนนั้น
แล้วก็เซ็นเซ็นทับ
ก็ต้องให้อาจารย์บอกว่า แยกเป็น สาม ชุดนะคะ พอดีหนูจะต้องส่งทั้งหมด
เออ
สาม ชุด อะไรแบบ
ที่มันเป็นสามชุด เพราะว่าตัวของสถานทูตเนี่ยสามารถเลือกมหาลัยได้สามอัน จึงไม่เห็น
เห็นไหม
<laughs> สามารถเลือกมหาลัยได้สามอัน ก็คือหนึ่งสองสามใช่ไหม
อืม
หนึ่งกับสองเนี่ย
ต้องเป็น
ไทยเอ
ไทย
อาจจะแล้วแต่คือไม่ได้บังคับ
ไทย A หรือ B
ใช
อ๋อ
ม่หาลัยไทย A หรือ B ก็คือไทย A จะเป็นมหาลัยที่อยู่ในโซล
ส่วนใหญ่
อืม
เออไทย B ก็คือมหาลัยต่างจังหวัดเขาก็จะให้เราเลือกหนึ่งหรือสอง
เออมหาลัยดังๆอืม
ส่วนอันที่สามเนี่ยจะบังคับเลยว่าต้องเป็นไทย
บังคับ
B เท่านั้นก็คือมหาลัยต่างจังหวัด
อ๋อ
อืม
อืม อันนี้พอเราส่งไปปุ๊บ สถานทูตก็จะคัดใช่ไหม
อืม
คัดคัดปุ๊บประกาศปึ้งหน้า Facebook ใครผ่านรอบแรกบ้าง ผ่านเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ผ่านเสร็จแล้วเขาให้สัมภาษณ์ เนี่ยได้สัมภาษณ์รอบ เออ รอบสัมภาษณ์ด้วยวันนั้น ซึ่งเหมือนสัมภาษณ์ก็
สัมภาษณ์ยังไง
เออสัม ตอนแรกสัมภาษณ์เขามาเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งเนี่ยไม่มีคะแนน TOPIK แล้วก็คือไม่สามารถพูดเกาหลีได้
เออ
ก็เลยแบบ เออ ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ เขาก็สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
อันนี้คือซูม
ใช่ ผ่าน Zoom จริง
อืม
ๆ มันมีให้เลือกตอนของปีเนี้ย แบบทาง Zoom หรือว่าจะไปสัมภาษณ์ที่สถานทูตก็ได้แต่นี่รู้สึกว่า
อืม
เออ ช่วงนั้นมันเป็นโควิด ก็เลย เออ เลือกสัมภาษณ์ผ่าน Zoom
อืม
แต่เหมือนข้อเสียแอบคิดว่าแบบการสัมภาษณ์ผ่าน Zoom มันไม่ค่อยดีอะเนาะ เพราะกรรมการของเขาประมาณ เจ็ด คน ซึ่งเหมือนกรรมการคนนี้กำลังถามเรา แต่กรรมการคนอื่นเขาแบบเปิดกระดาษ ซึ่งมันก็จะมีเสียงที่ทำให้รบกวน
อ๋อ noise มันเยอะ
อืม
ใช่ ซึ่งเราอะก็ภาษาอังกฤษเราก็เนาะ
เออ
มันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับการฟังภาษาไทยโดยตรง
เออ
เออ ซึ่งมันก็ทำให้เหมือนเราอาจจะได้ยินเขาไม่ค่อยครบ แล้วอาจจะให้คำตอบที่เราตอบไปมันอาจจะแบบ ไม่ตรงกับที่เขาอยากได้ เออ
อืม แล้วเขาถามอะไรบ้างคะ
อืม เขาถามอะไรบ้างเออ
เขาถามอะไรบ้างโอ้อันเนี้ยจำแทบไม่ได้ <laughs> ใช่
ตื่นเต้นปะ
มันตื่นเต้นมากนะจุดนั้นคือแบบ
เออ
คือเราเราอยู่คนเดียวนะในห้องในห้องที่เราเออซูมอะแต่เราแบบอุ้ยตื่นเต้นคือสั่นแบบเข้าห้องน้ำหลายรอบมากก่อน
อืม
<laughs> ใช่แล้วก็เหมือนถามก็อ๋อเหมือนถามว่าแบบ จะไปอยู่ได้ไหมอะไรประมาณนี้แหละแบบการใช้ชีวิตการเออประมาณส่วนใหญ่ก็เหมือนเหมือนกับรอบ
อืม
university
อืม
อืม
อ่าแล้วอันเนี้ยเขาก็จะประกาศผลรอบสอง
อืม
ซึ่งคนที่ผ่านรอบ
รอบสัมภาษณ์
รอบสัมภาษณ์ของสถานทูตไม่ได้ยืนยันว่าคุณได้ทุนนี้แล้ว
อืม
เพราะว่าสถานทูตอ่ะจะเอาเอกสารของเราทั้งสามชุดอ่ะไปยื่นกับมหาลัยที่เราเลือก
อืม
แล้วมหาลัยอ่ะคือถ้าเกิดเขาสนใจแล้วเขาจะติดต่อมาสัมภาษณ์หรือบางที่ก็เลือกเลย
อืม
เหมือนมันต้องผ่าน เอ็น ไอ ไอ อี ดี ก่อนรู้สึกเออรอบสองแล้วก็รอบสาม
อ่าใช่เอ็นไอไอดีดีจะเป็นคนส่ง
อืม
เอ็น ไอ ไอ ดี ดี เอ็น ไอ ไอ อี ดี คือคนให้ทุนนะคะ
อืม
เออ นั่นแหละเขาจะเลือกอีกทีนึง แล้วก็ไปยื่นให้มหาลัยสามอัน
ไปมหาลัย
มหาลัยไหนเขาเลือกเราหรือเขาอยากสัมภาษณ์เราเขาก็จะติดต่อเรากลับมา ถ้าเขาเลือกเราทุกที่เราก็เลือกสวยๆเลยว่าเราอยากไปที่ไหน
อืม
อ่า ใช่ อันนี้ก็คือ
อืม
รอบ
ก็สี่
Embassy Track
ใช่
จบไป
ต่อไปก็เป็นรอบ University Track
อืม
ซึ่งก็ยากเนาะ
ยาก
ยากตรงเลือกมหาลัยที่เราจะเลือกแค่อันเดียว
ใช่อ๋อ คือ
ใช่
คือในไฟล์ที่เขาลงประกาศอะมันจะมีให้ดูว่ามีมหาลัยไหนเปิดรับบ้าง มันจะเป็น Excel sheet เนาะ
อืมอืม
อืม
ชื่อมหาลัยอยู่ข้างล่าง แล้วก็คลิกดูว่ามีคณะที่เราอยากเรียนไหม
ใช่
เออ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปส่องหน้าเว็บมหาลัยว่าวันหมดอายุที่เขาให้เรายื่นอะ
อืมของแต่ละ
ใช่
คือวันไหน
มอ
เพราะเขาเพราะแต่ละมอก็จะมี deadline ไม่เหมือนกันซึ่งแบบบางทีบางมอที่แบบฮิตมากๆอ่ะก็ขอแบบแนะนำเลยว่าบางทีมัน
ใช่ deadline ไม่เหมือนกัน ปิดไปแล้ว
ปิดเร็วมาก
ปิดเร็วมากเราต้องแบบรีบไปดูนะอืม
ใช่ ต้องดูดีๆเพราะว่าเอกสารทั้งหมดต้องส่งมาที่เกาหลีนะคะ
ใช่
ใช่เราต้อง
ใช่ต้องส่งไปรษณีย์
ค่าส่งแพง
เผื่อ
มา
มาก
ต้องส่งไปรษณีย์มา
ค่าส่งแพงมากแล้วก็คือถ้าสมมติบางคน
ลุ้นด้วยว่าหายไหม
อืมอืม
ใช่แล้วก็บางคนอ่ะถ้าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเงี้ยเราก็ต้องเผื่อเวลาอีกว่าระหว่างที่มัน
ใช
อืมอืม
อยู่ต่างจังหวัดมันจะส่งมากรุงเทพแล้วระหว่างกรุงเทพมันจะไปส่งมาที่โซลหรือบางทีเป็นเออ
่ แล้วของของเราอะไม่ได้เลือกมหาลัยในโซลใช่ปะ
ใช่
อ่า
มันมาถึงโซลปุ๊บใช้เวลาอีกสามวันกว่าจะไปถึงเจจูอย่างเงี้ยคือแบบโหลุ้นมาก
เออ
ซึ่งเราสองคนอะตกรอบ Embassy แต่ว่าเราพอมันมีมหาลัยที่เราสนใจ มันยังไม่หมดเขตอะเราเอาเอกสารมายื่นรอบ
อ่าใช่เราก็เลยสมัครต่อ
University Track อีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะเพราะเรา
ก็ก็
ได้
รู้สึกว่าเอาให้คุ้มในการแบบไป
แนะนำ อืม
รับรอง
ค่ารับรอง
ใช
แพงมาก
เอกสารมัน่แพงก็เลยแบบเออลองก็ได้แบบลองหน่อย
ก็ แนะนำสำหรับคน
อ่า
อืม
ที่ตกรอบ Embassy ถ้ายังดูคลิปนี้อยู่ก็รีบไป
ไปส่งต่ออย่าเพิ่งท้อค่ะไปส่งมหา
รีบไปดู อย่าเพิ่งท้อ
นั่นแหละ
ลัยต่อ โอเค
มีมอเปิดเยอะแหละอืม
อ่ะ
ใช่
ซึ่งมหาลัยเป็นยังไง
อ่าเลือกว่าใครใครไปเรียนที่ไหนบ้าง
ก็
เออไปเรียนที่ไหน
อ่ะ ก็คือมิวไปเรียนที่ดงอา University นะคะอยู่ที่ปูซานค่ะ
เอิญไปเรียนที่เจจู National University ค่ะ อยู่ที่เกาะเจจู
อ่าวิไปเรียนที่ปูซาน National University ค่ะ ก็คืออยู่ปูซานเหมือนกัน
ใช่ เรียนคณะ
อ่า เรียนคณะเป็น Applied Bioscience นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกแบบ Plant Biotech อะไรประมาณนี้
เราไปเรียนอะไรวะ
Water Engineer วะ
อันนี้ อ๋อ เออ Environmental Engineering
เออเออ
อ่า
เออ วิศวะ อันนี้เรียน
เขาไปเรียนเป็น chemistry เลยใช่
Chemistry อ๋อซึ่งสมัครผ่าน University Track อะ มันจะแบ่งออกเป็นสองอัน
อืม
คืออันที่เป็นสายวิทย์ เฉพาะวิทย์วะกับวิทยาปะ
อืม
ใช่ใช่ Natural Science ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเขียน
เออใช่
อืม
กับ General ก็คือคณะทั่วไปเนาะ
อืม
เออ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าความยากง่ายของแต่ละอันมันต่างกันยังไงเหมือนกัน
เอ้ยแต่เนี่ยเหมือนแอบไปเคยแอบอ่านอยู่เหมือนแบบว่าถ้าถ้าได้ทางแบบสายวิทย์อะทาง natural กับ N N
มันจะดูได้เปรียบมากกว่า
engineer เออเหมือนแบบว่าจะได้ได้แบบอ่าถ้ายิ่งแบบเลือกมอต่างจังหวัดอะก็เหมือนจะยิ่งได้เครดิตได้คะแนนอะไรอย่างงี้มากกว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบทุกคนต้องลองไปหาอีกที
<chuckles> เดี๋ยวเผื่อข้อมูลผิดพลาด <chuckles>
เออเดี๋ยวเผื่อข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษด้วย
อาจจะคิดไปเองไง
ใช่อาจจะคิดไป
อืม
แต่ว่าที่มาอยู่ด้วยกันสี่คนที่นี่ก็คือเป็นสายวิทย์หมดเลย
สายวิทย์หมดเลย เพราะว่าพี่อีกคนก็
ใช่
engineer เนาะเออ
ใช่
ใช่
engineer ซึ่งอะสมัครผ่านมหาลัยก็คืออะเราต้องไปดู condition ของแต่ละมหาลัยเนาะว่าเขา
เออไม่เหมือนกัน
ต้องการ recommend กี่อัน มีบางมหาลัยที่ต้องการ
ใช่ใช่
recommend จากมหาลัยที่เราเลือกอะ
อืมอืมใช่จาก
เออเหมือนเราต้อง
อืม
อาจารย์คนที่เราติดต่อ
ติดต่อ professor ไว้ก่อน แล้วให้เขาแบบส่งกลับมาว่าเขารับเรานะอะไรเงี้ย
อ๋อใช่
อืม
เราก็ต้องส่งเอกสารทั้งหมดมาที่เกาหลี ซึ่งเอกสารทั้งหมดเตรียมเหมือนกับ Embassy Track เลยรับรองอะไรต่างๆเหมือนกัน
แต่ว่าแค่ชุดเดียวไม่ต้องไม่ต้องก๊อปแบบ
อ่าใช่ไม่
สามชุดเหมือนตอน
เฮ้ยแต่
ต้องก๊อป
ส่งเอมบ
ของนี่ส่งมาสองรู้สึกถ้ามีมีตัว
s ซี
อ๋อ
จริงแล้วก็ต้องส่งก๊อปปี้ให้เขาด้วย
อ๋อ อ๋อก็แล้ว
ของ
เออมันแล้วแต่มหาลัยจริง
แต่มหาลัยอีกเดี๋ยวทุกคนต้องต้องไปกดดูเว็บมหาลัยนะ
แล้วของเราตอนก่อนที่จะส่งมาเขาวงเล็บไว้ว่าให้ให้สแกนทั้งหมดส่งอีเมลมาก่อนด้วย
อืม
ๆอ่าเหมือนกัน
เออเพราะเขากลัวมันหาย
ใช่ใช่
อืม
แล้วพอส่งไปแล้วก็ต้องอีเมลไปหาเขาว่าส่งแล้วนะ แล้วพอได้รับเขาส่งกลับมา
อืม
เออ เสร็จปุ๊บมหาลัยก็สัมภาษณ์
แล้วแต่มหาลัยด้วยอันนี้ไม่
อ่า
แล้วแต่ว่า
โดน
อันอันนี้ไม่โดนสัมภาษณ์
เพราะว่านี่นี่ไม่โดนสัมภาษณ์เลยแบบไม่มีอะไรเลยนอกจากเอ่อมหาลัยส่งอีเมลมาว่าผ่านรอบแรกแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบ
อืม งงมาก
<laughs> แล้วก็รอประกาศจากหน้าเว็บจากสถาน Study in Korea อย่างเดียวเลย
เอ่อ ก็คือรอ เอ็น ไอ ดีเรื่องอย่างเดียวอืม
ใช่ ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะคะ แล้วคนนี้มีนะคะ
ของเราของเราเขาโทรมา เขาโทรมาเบอร์ไทยนี่แหละ แบบบวกแปดสองเฮ้ย
อืม
call center ปะวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาโทรมาเออ
ไม่กล้ารับเหรอ
เพราะช่วงนั้นกำลังพีคเลย
เราก็รับ
อืม
call center
ใช่ แล้วเราอะไม่มีคะแนนภาษาเกาหลีในใบสมัคร เขาก็น่าจะรู้ เพราะว่าเขาก็แบบแบบว่าโทรมาแล้วพูดภาษาอังกฤษว่า พรุ่งนี้ตอนเที่ยงสะดวก พรุ่งนี้ตอนบ่ายสองสะดวกไหมคะ จะขอสัมภาษณ์เวลาเกาหลีนะ อะไรเงี้ย ก็เลยว่า อ๋อ สะดวกค่ะ แล้วเขาก็เลยว่า เดี๋ยวจะส่งลิงก์ซูมไปให้อีเมลนะคะ อะไรเงี้ย เขาก็ส่งลิงก์ซูมมา ในวันสัมภาษณ์เราก็ตื่นเต้นมากว่าแบบไม่รู้เขาจะถามอะไร ไม่รู้ว่าจะใครเป็นคนสัมภาษณ์ ไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้าง แล้วเปิดซูมมาปึ้ง เจอ professor สามคนนั่งอยู่เป็นผู้ชายหมดเลย
อืม
ซึ่ง professor ทุกคนคือ อาจารย์ในคณะที่เราเลือก
อืม
อืม
ที่เรารู้เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเราไป search มาแล้วว่าคณะคณะคณะเราอ่ะมันสอนอะไรบ้างไง
อาว่าหน้าเขาอยู่ <chuckles> อาก็เลยมันจะมีอาจารย์
อ่าเราก็เลยเห็นหน้า professor สามคนเขาพูดภาษาอังกฤษหมดเลยก็ยังดีแต่ว่าติดปัญหาเหมือนกันคือเหมือนเขามันเป็นโต๊ะประชุมยาวใช่ปะแล้ว
ใช่ อืม
professor นั่งขอบนู้น
ใช
อืม
่ๆเหมือน
แล้วกล้องอยู่ขอบ
นั่งไกลเรา
กัน
นี้เออแล้วเราก็ไม่ได้ยินแล้วภาษาอังกฤษเขาสำเนียงมันก็ไม่ได้ว่าฟังง่ายเราก็จะแบบ
อืม
ใช่
sorry sorry <laughs> อะไรอย่างงี้ไปก็สัมภาษณ์ซึ่งเขาก็จะเป็นห่วงเราว่าเราจะอยู่เกาหลีได้หรือเปล่าเพราะว่าภาษาก็ยาก
ได้ไหมเพราะมันแบบไม่ได้ภาษา
แล้วเราก็ไปอยู่เจจู ซึ่งต่างจังหวัดก็ไม่ได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ตอบตอบไปในแง่บวก ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วปะเออ
อืมก็ต้อง <chuckles>
เออ แล้วของเราก็รอ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเราจะผ่านหรือเปล่า ก็รอประกาศ
อืม
เออ ซึ่งประกาศก็คือ
เหมือนเราต้องไปแย่งกับคนในมหาลัยนั้นอีกทีหนึ่งว่าแบบต่างประเทศ
เออเหมือน
มีแต่ประเทศไหนมาบ้าง
ใช่ใช
อ๋อ
แล้วเขา
่
ใช่เพราะว่าแต่ละมหาลัยก็มีโคว
จะเลือกเราหรือเปล่า
ส่ง
ต้าในการรับ
โควตาได้
ได้
ในการรับเด็กอ่ะ
ได้กี่คน
เออ ได้กี่คนไปอีก
เหมือนมหาลัยอ่ะจะเปิดรับใช่ไหม แล้วทุกคนหลายๆประเทศเข้ามาสมัครแล้วเขา
ใช่
อืม
จะเลือกตัวแทน แล้วก็ส่งไปให้ เอ็น ไอ ไอ อี ดี พิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะให้ทุน
อืม
ใช่
ใคร เออ
ซึ่งเราบอกก่อนว่าถ้าผ่านรอบแรกแล้วไม่ใช่ว่า
ไม่
มัน
ทุกคน
ได้ผ่าน
จะได้รอบสอง
จะผ่านรอบสองนะคือ
ค่ะ อันนี้สัมภาษณ์ปะ
เราเข้าใจผิดมาตลอด
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เออ
แต่อันนี้ <laughs>
เรา เราเข้าใจว่าการผ่านรอบ
ฉันจะได้เลย
ใช่การผ่านรอบแรกคืออ้าวฉันติดแล้วแน่นอนเพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้ว่าไปฟังจากที่ไหนมาซึ่งเป็นข่าวที่ผิดมากว่าแบบเหมือนแบบถ้าผ่านรอบแรกแล้วยังไงก็มีสิทธิ์แบบเออรอบสองก็ได้อยู่แล้วซึ่งไม่จริงนะคะทุกคนเราเราอย่าดีใจเกินนะเราต้องแบบเผื่อใจด้วย
ไม่จ้ะ ได้อยู่แล้วรอบสอง
อันนี้คือตรวจสุขภาพตั้งแต่ผ่านรอบแรกงงมาก
ใช่ก็คือ
มั่นใจมากแม่ว่าแบบ
เออ
เฮ้ย หนูได้แล้ว
เออ
เวอร์มาก
อ่ะอันนี้โทนี่อธิบายสัมภาษณ์
ใช่ อันนี้เหรอ สัมภาษณ์กับอาจารย์แค่คนเดียว ซึ่งมันน่าจะเป็นแบบหัวหน้าภาคของเขา
อืม
ด้วยความว่านี่เป็นปอเอกอะเนาะ เหมือนเขาก็จะบอกว่าทำวิจัยอะไรมาตอนปอโท แล้วแบบ เออ คือเหมือนก็ส่วนใหญ่ก็จะถามแบบได้ภาษาไหม เออ แบบถ้ามาใช้ชีวิตอยู่จะอยู่ได้ไหม อะไรประมาณนี้ คือส่วนจะถามเพื่อว่าแบบประมาณว่าแต่เราจะมาอยู่ได้จริงๆไหมอะเออเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้พูดภาษาเกาหลีได้
เป็นห่วงอะเนาะเออ เขาเป็นห่วงเรา ใช
เพราะว่าสา
ซึ่ง
่
มคนนี้คือพูดไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
เลย
เลย ไม่ได้เลย
ใช่ แล้วก็เหมือนเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้
ลองแบบติด พอรู้ว่าได้ใช่ไหม ก็เลยแบบติดต่อโปไปด้วย แบบ เออ ว่าแต่โปเขาก็น่ารักนะ เหมือนเขาก็จะถามว่าแบบ เออ แบบได้ภาษาไหม เออ ก็โอเคนะ ได้ไปเรียนภาษาก่อนปีนึง อะไรแบบเนี้ยอืม
อืมใช่ของของเราเขาก็ถามว่าแบบจะได้ไหม คือหลักสูตรที่ที่เกาหลีอ่ะมันจะมีอิงล้วน
อืม
เกาล้วน แล้วก็ครึ่ง
หักหา
ฮับฮับอืม
ครึ่งซึ่งของเราเป็นครึ่งครึ่ง
เหมือนกันครึ่งๆ
อันนี้ครึ่งครึ่งอันนี้ก็ครึ่งครึ่ง
ใช่ล่าสุดเพิ่งไปดูมามันเป็นครึ่งครึ่ง
ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันก็แต่ก็มีคนบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาเออ
อืม
แต่
อืม
ใช่ใช่
เราแต่เราก็บอกเขาไปว่าเออเราก็จะเรียนไปหนึ่งปี ซึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า
อย่างน้อยตอนนี้เราก็สั่งอาหารได้แล้วแม่
ซึ่งก็ เออ
เออ
<chuckles>
เออ
ก็ทุนก็ดีนะแบบว่าอย่างน้อยก็ให้เรามาเรียนภาษาก่อน
ให้เรียนภาษา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อืม
อืมด็อกซอง
ด็อกซองยอแดด็อกซองยอจาแดฮักคโย
ยอจาแดฮักเคียว
ก็คือ
ก็คือ
ฮักเคียว
Doksong Women University อยู่ใน
เออใช
ใช่
โซลใช่
่ใช่ให้เรียนภาษานะคะ
อ๋อแล้วก็ถ้าคนที่ส่วนใหญ่คนที่เลือกมอที่ต่างจังหวัดอ่ะ
อ่า
ก็จะได้อยู่ในโซล
ไม่ไม่แน่ใจว่าเออแต่บางคนเขาจะได้ซูได้อยู่ในโซลอ่ะเหมือนแบบว่าเพื่อสลับกัน
ปีแรกเนาะอืม
แต่ไม่ได้ทุกคนนะเออมันไม่ได้การันตี
ส่วน เออแต่ไม่ใช่ทุกคนเพราะบางคนก็ไปอยู่
คิดไปเองอีกแล้ว
คิดไม่ได้
<chuckles> ไม่ได้การันตี เพราะเหมือนมีพี่ที่รู้จักคนนึง เขาก็เรียนต่างจังหวัด แต่ตอนนี้เหมือนเขาก็ให้โดนส่งไปเรียนภาษาที่ต่างจังหวัดเหมือนกัน
อืม อืม
อืมแล้วแต่ดวงอะฉัน
อะไร
อืม
ว่า เออ อ่า เดี๋ยวพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ มันก็จะประกาศรอบแรกก็คือมหาลัยจะส่งส่งมาให้เราว่า
ประกาศ อืม
คุณถูกเราเลือกส่งต่อไป เอ็น ไอ ไออีดี
อืม
นะ
อืม
ซึ่งกระบวนการเนี้ย เราเริ่มสมัครตั้งแต่กุมภาใช่ไหม
ใช่
เหมือนเราเริ่มเขียนใบสมัคร เหมือน uni เอ่อ Embassy Track อะ มาตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่กุมภา
อ๋อ
กุมภาเออตั้งแต่
แล้ว
อืม
กุมภา แล้วก็ส่งเอกสารเรื่อยๆ กุมภาหรือมีนานะ
อ่าอะไรอ๋อแบบว่า
ไม่แน่
เริ่มสมัคร
มันแล้วแต่
เริ่มสมัครก็
ช่วงด้วยนะ แต่ละปีมันไม่เท่ากัน
มีนาปะเออ มีนา
ถ้าเอ่อถ้าบางมหาลัยก็มีนา
เออ
ฉัน ฉันสัมภาษณ์เมษา แปลว่ามีนา มีนา
อืมมีนา
เออเริ่มสมัครเดือนมีนา แล้วก็อย่างของเราเอกสารส่งมาสุดท้ายคือ แปด เมษา สัมภาษณ์ยี่สิบเอ็ดเมษา
อันนี้ของ University Track
ใช่ของของเราคือช้าสุดแล้วในบรรดามหาลัยทั้งหมดก็คือสิบสามเมษา
เออยูแท็ก เออ
แล้วคือเอกสารเราพีคมากเราแบบว่าส่งไปแล้วถึงก่อนวันหมดเขตอะแค่วันเดียว
เยี่ยม ต้องเผื่อจริงๆนะ คือเราอ่ะเผื่ออาทิตย์นึงก็ยังเสียวเลยอ่ะ
ใช่
ว่าแบบโควิดอะไรเงี้ย
ใช่
เออพอ
ใช่
อ่ะ พอเมษาสัมภาษณ์แล้วสิ้นเดือนเมษาเหมือน ยี่สิบเก้า เมษาจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะต้องส่งชื่อไปให้
อืม
เอ็น เอไอ
อ่าใช่ใช่
อีดี เขาก็จะส่งเมลมาว่า อ่ะ คุณผ่านรอบแรกนะอ่ะ
อืม
ทีเนี้ยสวดมนต์แล้วค่ะ ว่า เอ็น ไอ ไอ อี ดี จะเลือกเราหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ซึ่ง โปรเซส เนี้ย หนึ่งเดือนกับการรอ
ๆนานมาก ก็เป็นเดือนที่เราทรมานในการรอ
เออทรมานมาก ซึ่งประกาศผลว่าเราผ่านรอบสองคือต้นเดือนมิถุนา
ที่ออกช้าด้วย
สองมิถุนาวันเกิดพ่อฉัน ฉันจำได้ <laughs> คือเหมือนตอนแรกเขาบอกว่า end of end of end of May
อาเม
อา ใช่ ๆ
ใช่
เออ
End of May เขาไม่
end
แต่
ได้ระบุวันนะเขา
หลอกมาก
แต่เอ็นแล้วก็ยังไม่มา
จะบอกแค่ว่า End of May
ใช่ เป็น early ถัดไป
อืม
ก็คือประกาศเดือนถัดไป ซึ่งระหว่างนั้นน่ะ หนึ่งเดือนเป็นอะไรที่เราอะ
จริง ๆเราก็ทำอันอื่นแหละเออ
ใจจดใจจ่อมากเออเราก็อยากรู้
แต่เราก็อยากรู้แบบพอช่วงปลาย ๆ เดือนมันแบบต่างชาติทุกคนก็แบบ เมื่อไรจะออก มันจะมีกลุ่มแบบกลุ่มต่างชาติ
เออมันจะมีกลุ่ม เออใช่ใช่สมมติว่าเราผ่านรอบแรกแล้ว
อะไรแบบเนี้ยเออ
เราลองไปเข้าไป search กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพวก เขาเรียกแอปอะไรอะ
WhatsApp
WhatsApp WhatsApp ของ
WhatsApp
ใช่
ต่างชาติ ซึ่งต่างชาติเขาจะเร็วมาก เขาจะแบบไวมากกับการที่ประกาศแล้วนะ
อืม
หรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราอะอยู่ในไลน์กลุ่มของคนไทย
อืม
เออ มันจะเป็นแบบ ไลน์สแควร์ของคนไทยอะไรเงี้ย พอวันที่ประกาศเขาก็ส่งแชทกันรัวๆมาก แล้วก็ตื่นเต้นกันมากว่าจะมีชื่อเราไหมเออ
ได้ไหม เออ
ซึ่งสิ้นหวังกันมาก
แต่ก็ได้
แต่ก็ ค่ะ ก็ผ่านค่ะ ก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแก้บน
แล้วก็ผ่านรอบสอง แล้วพอผ่านรอบ สอง มันจะให้ไปตรวจสุขภาพ อันนี้คือตรวจ
อืม
ค่ะ
สุขภาพแบบจริงจัง
อ่ะอันนี้คือผ่านผ่าน
เอ้ยแนะนำคุณ
도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데.